เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริษัทเจเนสนะคะวันนี้โชคดีมากเลยค่ะได้มาเจอน้องเจนะคะน้องเจนี่ก็ทำธุรกิจกับกบมาหลายปีละมากกว่า3ปีนะ
3 ปีครับ
3 ปีนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็สุขภาพแข็งแรงเป็นปกติดีนะคะหลังจากช่วงที่เริ่มเข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเจก็มีอาการป่วยนะคะพี่กบอยากให้เจเล่าถึงว่าเจเป็นใครทำอาชีพอะไรมาก่อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผมเจนะครับโค้ชเจหรือว่าชาคิดศรีสวัสดิ์นะครับเจแต่ก่อนนี้เจเป็นสถาปนิกนะครับเป็นสถาปนิกวิชาชีพ
ออกแบบสร้างอะไรบ้าง
สร้างอาคารในกรุงเทพอยู่ประมาณ แต่ก่อนเยอะมากนะครับ
ชื่ออะไรบ้างอาคารที่
เอาเป็นบริษัทที่สร้างแล้วกันนะครับเจเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทลิทาแสงฟ้าก่อสร้างซินเทคเคเทค
บริษัทค่ะ อืม ค่ะ อุ้ย
นะครับแล้วก็ไทยโพลีคอนสมัยก่อนนะครับ
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืมค่ะ
เป็นระดับผู้บริหารระดับหนึ่งของในบริษัทนะครับแล้วก็ตอนนั้นเจเชื่อว่า
ค่ะ
ถ้าอยากมีตังค์เยอะต้องทำงานเยอะๆ
อืม
ก็เลยทำงานหลายบริษัท
ค่ะ
ขอเขาทำว่าเราเป็นพาร์ทไทม์ขอให้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้เงินค่อนข้างเยอะ
ค่ะ แล้วทำไมเจถึงป่วย เป็นมะเร็งใช้คำว่ามะเร็งเนาะมะเร็งก้านสมองมันมีอาการยังไงคะเริ่มต้นยังไงคะ
ใช่ครับ ครับ จริงๆแต่ก่อนนี้เจก็เป็นคนเครียดเจก็สูบบุหรี่อะไรเงี้ยนะครับแล้วเจก็
อืม
ตอนหลังก็เลิก
ค่ะ
นะครับแต่สูบได้อยู่สักประมาณ2-3 ปีแล้วก็เลิก
ค่ะ
นะครับตอนแรกที่รู้เราคือเราเป็นที่ทรวงอกก่อน
อืมเป็นไงเจ็บ
มันก็รู้สึกไอออกมาเป็นเลือด นะครับเราก็เลยไปหาหมอหมอก็บอกเราเป็นขั้นที่3แล้วนะมันอันตรายแล้วนะต้องรีบรักษาอะไรเงี้ยครับ
เชิญหมายเลข
เป็นขั้นที่3คือตรงไหนคะ
ที่หน้าอกก่อนนะครับตอนแรกยังไม่รู้เลยครับที่ว่าที่สมองเรามีด้วย
A003 ที่ช่อง 8 ค่ะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับจนตอนนั้นเสร็จแล้วมันก็เริ่มเครียดเศรษฐกิจเราธุรกิจเราเริ่มมีปัญหา
อืม อืม
มันก็เลยเริ่มเครียดมันก็เริ่มอาการมันก็เลยเริ่มออกมาเรื่อยๆใช่ครับจนสุดท้ายใช่ครับ
ก็ทำงานไม่ได้ งานประจำ รายได้ที่ทำงานประจำบอกได้ไหมคะประมาณเดือนเท่าไหร่
หมด มากกว่า200,000ครับเพราะที่หนึ่งก็รับ 70,000 80,000 อะไรเงี้ยครับ
มากกว่า200,000 บาทต่อเดือนนะคะรายได้ก็หายไปเลย
หายไปเลยครับ
แล้วป่วยด้วย
ป่วยด้วยครับ
แล้วทำยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นก็คิดว่าอยากจะหางานที่เขาทำอยู่กับบ้านได้
ค่ะ
ก็เลยเริ่ม search อินเทอร์เน็ตหา
ค่ะ
ก็มาเจอคลิปที่คลิปคุณธเนศคลิปพี่กบ
ค่ะ ค่ะ
ขยันทุกที่ปีเดียวรวยแล้วก็นั่งคิดว่าหรือเราขยันผิดที่มาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
<laughs> ก็เลยเริ่มเข้ามาในธุรกิจครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มใช้สินค้าตัวเองป่วยแล้วก็มีใครแนะนำไหมต้องกินอันนู้นกินอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรักษาตามอาการด้วยป่ะรักษาคุณหมอตาม
ตอน ตอนแรกก็รักษากับคุณหมอครับก็ฉีดคีโมให้ฉายแสงฉีดคีโม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ควบคุมอาหาร
ค่ะ
ทำเคมีบำบัดอะไรเงี้ยครับทำทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับจน ตอนที่เข้ามาทำธุรกิจเนี้ยก็จะมีสินค้า มากับธุรกิจเจยอมรับอย่างเลยนะครับแบบไม่อายเลยว่าเจไม่สนใจสินค้าเลยเพราะเราไม่เชื่อว่ามัน
อืม
จะหายใช่ฮะแต่เราสนใจรายได้ที่มาจากสินค้า
ช่วยอะไรได้ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ทีเนี้ยมาเราก็แนะนำสปอนเซอร์คนอะไรเงี้ยครับแต่เราไม่ได้คุยเรื่องสินค้า
ค่ะ
พอวันหนึ่งเราเห็นมันกองอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่เราทานเลยไม่ได้ทานมันก็จะอาเจียน นะฮะแล้วก็ นอนเป็นผักทำมันได้แต่บนงานคอมอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็คือลุกขึ้นมาทำได้15
ค่ะ
ทีก็ลงไปนอน อย่างเงี้ยครับ จนรู้สึกว่าหิวก็เลยฉีกกินดู
หยิบไปกินกินยังไงคะอย่างเงี้ยอ่ะลองกินให้เพื่อนๆดูสิคะ
เนี่ย อ่ะ ขอบคุณครับเดี๋ยว
กินเลยค่ะ
เวลากินแล้วมันจะคุยไม่ได้นะพี่ <laughs> อ่ะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็ฉีกแล้วก็ดูด
ไม่เป็นไรลองดูว่าเขากินกันแบบนี้นะคะ อ่า เด็ดแล้วดูเลยนะคะ อือหือ รสชาติ
จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องอมเอาไว้
อมไว้ในปาก
ในก่อน
อมไว้มันก็จะดีกว่านะมันก็จะดูดซึม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่บริเวณกระพุ้งแก้ม
รสชาติมันจะชุ่มคอฮะแล้วมันจะมีหวานอมเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
แต่เจจะใช้เทคนิคว่าด้วยความเป็นเด็กชอบรสชาติก็เลยจะอม
ค่ะ
เชิญหมายเลข
จนรสชาติมันเปลี่ยน
อืม
ยิ่งมันทำปฏิกิริยากับน้ำลายมันจะยิ่งหวานขึ้น
A003 ที่
อืมใช่
เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้ว
ช่อง
ใช่
เราค่อยๆกลืน
9 ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับตอนแรกเนี่ยทานแบบคนไม่รู้
ค่ะ
กล่องแรกแต่เจทานแค่3 วัน
อ๋อกินหมดเลย
เพราะเจทานด้วยความอร่อย
3 วันหมดกล่องเลย
เจไม่ได้ทานเพราะว่านี่คือข้อเสียของ Reserve มันอร่อย
ค่ะ
เจทานเพราะมันอร่อย
มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้เรากินยิ่งเยอะเราก็ไม่รู้ว่าสรรพคุณมันจะช่วยอะไรได้บ้าง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่เขาไม่ได้บอกนะคะว่า Reserve รักษามะเร็งนะคะแต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ฮะ
อาจจะเป็นเหตุบังเอิญกิน3 วันหมดกล่องแล้วรู้สึกดี
บังเอิญครับ เรารู้สึกมันมีแรงแล้วมันทานอาหารได้อร่อยขึ้นกินได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนั้นที่ได้คุยกับเจเจบอกว่าตาเจเนี่ยมองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
ตอนนี้
นอกจากที่เป็นที่อกใช่ไหมครับมันลามขึ้นไปที่ก้านสมอง
ค่ะ การสมองก็คือตรงเนี้ยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับแล้วก็เป็นเนื้อร้ายพอผลตรวจแลบออกมาเนี่ยมันมีขนาดอยู่ประมาณ 15-17 เซน
ค่ะ
นะครับก็เท่ากับ
ใหญ่นะ
ลูกเทนนิสลูกหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันไปเกาะอยู่ตรงซีกที่เป็นการทำงานของซีกซ้ายทั้งหมด เพราะฉะนั้นประสาทตาเจจะมองไม่เห็นมันจะค่อยๆเลือนเลือนเลือนจน
ตา ค่ะ
ดับไปเลย แล้วก็จะเป็นจุดสีขาว
ตอนนี้ตอนนี้ก็
ตอนนี้เห็นเป็นฝ้าๆนะครับแต่หมอบอกว่าประสาทมันกู้กลับไม่ได้แล้ว
ฝ้าฝ้า อืม
แต่ว่าด้านซ้ายทั้งหมดเจเนี่ยจะขยับไม่ได้ คล้ายๆกับอัมพาต
เหรอคะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นที่หมอบอกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีอาการชา
อืม
บางวันก็ขยับได้บางวันก็ไม่ได้
ตอนนั้นก็แบบเนาะจิตใจเราก็แบบเนาะ
อย่างเงี้ย ใช่ครับ มันก็แย่ครับตอนนั้นเจจะใช้ชีวิตได้แค่2ห้อง ก็คือห้องน้ำกับห้องนอน
อืม
ค่อยๆถัด
ค่อยๆไป
ค่อยๆถัดอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ก็ได้คอมพิวเตอร์เป็นเพื่อน
อืม แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยจากการรับประทานผลิตภัณฑ์
ใช่ครับพอเราทานไปอย่างเงี้ยครับอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เข้าเดือนครึ่งเจต้องไปตรวจตามที่หมอนัด
ค่ะ
ก็มีรถโรงพยาบาลมารับ
อืม
พอไปตรวจปั๊บ เรามารู้สึกเองว่าเอ๊ะทำไมคราวนี้เราเดินไปเอง
อืม
แต่เราไม่ได้สังเกต
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยครับจนหมอก็คิดเออค่าเลือดดีขึ้นนะอะไรเงี้ยขึ้นนะอะไรเงี้ย
คุณไปทำอะไรมา
ใช่ครับเราก็นั่งคิด
ก็ไม่ได้ทำอะไร
ก็หมอยาหมอกินก็อาเจียนหมดข้าวกินไม่ได้
ค่ะ
ก็มีตัวนี้ตัวเดียวอะไรเงี้ยก็เลย
ค่ะ
ยกตัวเนี้ยให้คุณหมอดูแล้วก็เปิดคลิปของสินค้าตัวเนี้ยให้ดูอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปแล้ว2 วันก็คุณหมอก็สนใจซื้อไปให้คุณแม่คุณหมอทาน
อ้าวเหรอกลายเป็นว่าคุณหมอที่รักษาเราสั่งซื้อด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเขาก็ดูจากอาการของเราอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะแต่เพื่อนๆที่ฟังอยู่มีคำถามไหมอยากจะถามอะไรถามได้นะคะ เจมีอะไรที่แบบว่าเป็น อะไรอ่ะเป็นประสบการณ์ที่เจรู้สึกแบบว่าดีกับผลิตภัณฑ์เนี่ยรู้สึกได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เจต้องบอกว่าเจเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยสังเกตเรื่องแบบนี้นะครับเจรู้สึกว่าเจมีแรงเท่าไหร่เจก็จะทำมัน
ค่ะ อืม
แต่พอเราเริ่มรู้สึกดีจากที่หมอบอกว่าค่าเลือดเราดีขึ้น เรารู้สึกเรามีกำลังใจจากครั้งแรกที่คุณหมอบอกว่าอีก8 เดือนนะเตรี
8 เดือนนี่คือทำไม
ยมตัวไปเจาะศาลาได้แล้ว
อ๋อ8 เดือนนี่อ๋อ
<laughs> ไม่น่ารอดอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนั้นร่างกายแย่สุดๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ มีรูปไหมตอนที่แบบแย่สุดๆเดี๋ยวอาจจะมาตัดสลับใส่ให้เพื่อนดู
มีครับมีครับ ได้
before after นะคะว่าเราเป็นขนาดนั้นฉีดคีม
ได้ครับได้ครับ
อะไรเรียกฉีดฉายคีโมมาเท่าไหร่กี่ครั้งคะ
คีโม 50 กว่าครั้งครับ
50 กว่าครั้งแล้วฉายแสงด้วยไหมคะ
นะครับ ฉายแสงด้วยครับฉายแสงด้วยคือตอนนั้นไม่มีน้ำลายแล้ว
อืม อืม
น้ำลายฟันนี่เหลือง
อืม
ที่หมอบอกว่าอยู่ได้อีก8
อะไรเงี้ย
8 เดือน
เดือน จากวันนั้นถึงวันนี้นานเลยมาเท่าไหร่ละ
เลยมา2 ปีกว่าแล้วครับ
อืม2 ปีกว่าแล้วอืม
2 ปีกว่าแล้วครับผม ตอนนั้นวางแผนเป็นอาจารย์ใหญ่ไปแล้วครับคุณธเนศ
อ๋อ
ไปบริจาคร่างกาย
บริจาค
อ๋อ
ไปอะไร
ร่างกาย
บริจาคแล้ว
อย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็
บริจาคที่ไหน
บริจาคที่ศิริราชครับ
ศิริราช
ศิริราช
อ่า
ผมก็บริจาคที่จุฬา
นี่
อ่า
นะคะก็รู้สึกประทับใจนะคะก็สุขภาพดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะแล้วตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆที่ชมอยู่นะคะอยากจะได้ข้อมูลจากเจนะคะก็สามารถติดต่อมาที่เจได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้ถ้าใครได้เป็นเนี่ยก็คงแบบไม่มีความสุขเนาะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าอยาก มีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพแข็งแรงก็คุยกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณเจมากเลยเจมีอะไรอยากจะพูดกับเพื่อนๆอีกไหมคะ
ก็ถ้าใครที่เป็นคนป่วยนะครับเจอยากจะให้
ค่ะ
สู้กับสิ่งแรกที่ต้องสู้ก่อนคือคุณต้องสู้กับตัวเราเองก่อน
ค่ะ
นะครับคุณโชคดีแล้วครับที่คุณเป็นมะเร็งเพราะคุณจะได้เครื่องมือวัดคนที่รักคุณว่าใครรักคุณบ้าง
อืม
นะครับนั่นคือข้อดีเลย นะครับนั่นคือข้อดีเลยแล้วก็ตลกร้ายของมะเร็งคือมันไม่ได้ทำร้ายตัวคุณคนเดียวมันทำร้ายคนที่เขารักคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้เพื่อคนที่เขารักคุณ
ค่ะ อืมได้
ครับเท่านั้นเอง
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับกบครับ
ขอบคุณนะคะ